แซ่บคักพี่น้องก้อยกุ้ง ฝอยบานเฮาครับเนื้อโคโยตีครับพี่น้องโอ้ อืม ครับโอ้ มาเด้อคุณนิชาครับ
แล้วมาก้อยกุ้งแต่
อืม
เอาแค่ห้องกับ โหระพา ก็แซ่บ
สวัสดีครับเจอแดนแฟนตะกินฮอดสุขุสุขนครับมามามาพี่น้องครับมานี่ มาก้อยโคโยตีน้ำกันครับพี่น้องมาเนี่ยบู๊ยมาละ มามานี่ครับพี่น้องเดี๋ยวเปลี่ยนใส่หมอกันพี่น้องนะมันจะฟงหอครับปวดอุ้ยสดพี่น้องเลยนะพี่น้องพ่นครับเบิ่ง
พี่น้อง
โอ้ เอาครัวครับ ลงไป
มันล่มจ้ะเธอ
สู้รถลงไป อ่ะโคตรเล็กเล็กน้อยครับพี่น้อง ปลาครับพี่น้อง
ปลา
ลงไป ปลาแดกจักหน่อยครับ ความนัวความหอม นะลงไปแล้วครับ ต้นหอมผักชีลูกโดดครับ ลงไป บักนาวครับบาทนี่ เอา ไป นะ
กาดคือหอมแต่บักนาวกับข้าวคั่วนี่มันถือกันคักเนาะ หอมคัก
อืม
ก้อยกุ้งนำกันเด้อจ้ามื้อนี้
นะ คนครับ ใส่เอาด้วยพี่น้องมาเนี่ย
ใส่เอาอยู่สาจ้ะ
ฮะพี่น้องมาเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับเสียบพักพี่น้องก้อยกุ้ง ฝอยบาทเฮาครับเนื้อโคโยตีครับพี่น้องโอ้ อืม มาพี่น้องมา มาเด้อครับพี่น้องมาเนี่ยครับเรียบร้อยครับก้อยโคโยตีเด้อพี่น้อง
เรื่องก็สวัสดีพี่น้อง
มาเอากัน
จ้าสาวปุ้ยจุผักจ้ะ
มาพี่น้องครับแซ่บๆกันครับก้อยกุ้งน้ำกันครับกุ้งฝอยบ้านเฮาครับมันมีร่มแห้งครับกินเขาในบ้านเด้อพี่น้องร่มอัศจรรย์ดีเฮมเฮมเด้อ
ทั้งกินทั้งปิดกล้องเขาไปพร้อม
เดี๋ยวเขาสีแห้งครับ
วันนี้กินอยู่ในบ้านเอาเขาคนละกล้อง
มาพี่น้องครับโอ้ มาเด้อคุณนิชาครับ
แล้วมาก้อยกุ้งแต่
อืมอืม
สดคักอีหลีเลยจ้ะนี่ เนาะ ผักแพรว
ว้า
ผักแพรวกับ โหระพา มันก็น้อยแค่หน่อยหน่อยนึง ก็แซ่บ
มาดูนะกินนิดนึงก็แซ่บแล้วพี่น้องเลย ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง โอ้ยลมเลยพี่น้อง
ลูกกอไผ่
นัวครับ
มาพักเป็นมาพายุฤดูร้อนมาก ระมัดระวังกันแน่เด้อพี่น้องทางไหนฝนตกแน่เนาะเพิ่นว่าสิเข้าทางภาคเหนือได้ก่อน สุเทียมสิเข้าทางอีสานมาอีสานก่อนค่ะ พยากรณ์พี่น้อง ผู้เสี่ยงวางได้บ่
เราฟังจะอยู่ดี โดนกินอันหนึ่งก่อนคักไปเลยไปหน่อย
มาเด้อจ้าผู้ใดมักก้อยกุ้ง คำใหญ่ๆ
สายกับแจ่มสุดยอดเลยพี่น้อง จี้เผ็ดจังหน่อยพี่น้อง
ผักแพรวมันปรุงมาทันเหรอ
นี่คือบ่แดดปานไหนที่พี่น้องล่ม
อืม
เข้าปากแล้วก็ล่ม ท่วมลมมาก แซ่บเดียว
แซ่บ
ก็สิซุปพงแบบพงแบบ
มันเขาแห้ง แต่เป็นปลาบอก ต้องเผ็ด พี่น้อง ถ้าผู้ใดมาก้อยกุ้งก็กดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อพี่น้อง ทั้งกินทั้งไห้
เอาคือว่า
โอ้ ขออนุญาตไปเติมน้ำด้วยพี่น้อง
อื้อหือรบ แห้งพี่น้อง
มื้อนี้แซ่บคักจ้ะ ถ้าผู้ใดก็มักก้อยกุ้งก็กดไลค์กดแชร์ ซอยในเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่จ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์คลิปนี้วันนี้ปุ๋ยปุ๋ยลาไปก่อนฝากไว้เท่านี้จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ น้องเพิ่นเผ็ด
เดี๋ยวจ้าบ๊ายบาย